วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 โรงเรียนบ้านจังเกา ลุสีมาวิทยาคาร ได้นำนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 4 ถึง 6 จำนวน 15 คน เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการฝึกทักษะการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นโดยกลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวม โรงพยาบาลสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ณ สระว่ายน้ำเทศบาลตำบลห้วยทับทัน อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนจมน้ำ ช่วยโทร 1669 หน่อย
การอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และทักษะที่ถูกต้องในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานให้นักเรียน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริง โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องการความรู้ด้านการช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้นักเรียนได้ให้ความสนใจและมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันตลอดกิจกรรม นับเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเยาวชนอย่างยั่งยืน